คน คือ นะครับวันนี้เราจะเป็นคู่ระหว่าง ทีมไม่เป็นแล้วนักรบ จะเป็นนักรักนะครับผม เจอกับทีม ฝันร้ายโรงทานนะครับผมทุกคน ต้องมาดูกันครับผมว่าวันเนี้ย สองทีมเนี่ยเป็นทีมที่ไร้พ่าย นะครับซึ่งต้องดูว่า ใครสักคนนึงแหละต้องได้รับ ตราบาปแพ้หนึ่งนะครับผมโอเคครับผมชื่อญี่ปุ่นโดดเข้าไปตรงกลางครับผมแล้วก็มีทางสลันโดดเข้าไปตรงกลางอีกคนนึงครับซึ่งตรงนี้โดดเข้าไปซัดเต็มที่แล้วครับผมก็ยังไม่มีแต่น็อตเทนเดินมาดูด้านขวาล่างแล้วก็เหมือนเจอใครสักคนเจอเซียวเทียนบอกว่าจะเอาให้ได้แต่ว่าเก็บทางนูมิน่าไปหรือเปล่าเก็บได้ไหมเก็บ อีหวังว่าอีหวังว่าเก็บไม่ได้ครับผมยังกดคุยออกมาอยู่ครับผมตอนนี้ซอรี่ยังมึนงงอยู่ตรงกลางควบม้าเข้าไปเหมือนควบใจใครเข้ามานะครับผมโดดเข้าไปตรงกลางเก็บไปหนึ่งครับแล้วก็เจอขีดเขียนอักษรแล้วก็เก็บไปอีกสองครับผมทางซอรี่ครับแล้วโดดฟาดหอกเข้ามาตรงกลางแล้วก็เจอกับอีก เจอคนที่มีมงกุฎก็ฟาดไปอีกแล้วผมแล้วก็เจออะไรนะสวัสดเจนอะไรนี่แหละครับผมฟาดไปอีกหนึ่งครับและซอรี่เหมือนจะเก็บหมดหรือเปล่าครับผมกด counter attack ตรงกลางครับผมแต่ไม่เห็นมีใครเลยเจอแล้วแต่แล้วก็เอาอีกครับขออีกตัวหนึ่งแล้วกันมีเฟอร์ลัมช่วย damage จะเก็บได้ไหมไม่ได้ครับผมตอนนี้ซอรี่บอกโอเคเรามาโซนตรงที่กระบี่เกิดนะครับผมหรือว่าดอกไม้เกิดนั่นเองนะครับผมสำหรับ patch นี้นะซอรี่กำลังวิ่งมาครับผมแล้วก็ควบควบดึงเพื่อนเพื่อนลงมาดึงฝ่ายตรงข้ามลงมาให้อยู่กับตัวเองให้ได้ครับผมตอนนี้แต่ก็ยังดึงไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมตรงนี้แล้วก็ยังเปิดเข้ามาครับซอรี่ยังเปิดเข้ามาแล้วก็ดึงเจลลี่แคทเอาไว้แล้วก็กระตุกเอาไว้ฆ่าเพื่อนไปแล้วแล้วเจลลี่แคทยังฮิวอยู่ยังฮิวอยู่ยังเก็บอยู่ยังเจ็บนิดหน่อยอยู่ซอรี่ไม่สนใจครับผม กดขุยสถานเมคาหนีไปแต่สวาเกนเดินมาครับผมแล้วก็ต่อยซอรี่ครับผมด้วยความโกรธแค้นนะครับผมที่ไปฆ่าเพื่อนเขามาครับผมซากามิเดินมาเก็บฮิวตรงนี้แล้วก็มีไลอันหมื่นกระบี่อยู่ข้างบนครับผมอยู่บนหัว นะครับแล้วก็ไม่มีใครสนใจไลอันเลยตอนนี้เหมือนทุกคนกำลังมุ่งมาที่บอสครับผมบอสเลือด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้น่าจะมุ่งคะแนนสูสีพอสมควร นะครับตอนนี้ซากามิกำลังอยู่ตรงกลางและพยายามฮิวเพื่อนแต่ไลอันมาดูไลอันแล้วกันนะผมเจอเพื่อนโอ้ยขีดเขียนนั่นเพื่อนหรือเปล่าครับผมยืนข้างๆกันเลยไลอันบอกไม่เอาครับผมเขามีสามเดินออกมาด้านขวาดีกว่าครับผมตอนนี้ไลอันกำลังตีครับผมพยายามตีบอสแล้วก็มีหอกคนดีคนเดิมโดดลงมาลาดบอสได้หรือเปล่าครับผมโอ้โห เหมือนจะได้บอสไปอีกแล้วครับผมจังหวะแบบนี้ต้องเป็นโปซ่าแน่นอนนะผมโปซ่าคนเดียวเท่านั้นครับและไลอันโดนอีหวังอ่าอีหยังหวังเก็บไปครับผมอีหยังว่าอีหยังว่าต้องชื่อว่าอีหวังว่าหรือเปล่าไอเกียอยู่ด้านข้าง skill อยู่ครับผมตรงนี้ยัง skill เจอสวานเจนครับผมสวานเจนโดดเข้ามาตรงนี้แล้วก็ยังมีใครอยู่ข้างๆใครอยู่ข้างๆไอเกียบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่โอ้ยเยอะเอ้ยเอ้ยหลงฝูงหรือเปล่าไอเกียหลงฝูงหรือเปล่าไอเกียหลงฝูงหรือเปล่าโดน โดนลำไทเก๊กเข้าไปดูดอยู่ไอเกียร์บอกสไลด์ออกมาสไลด์หนีออกมากับเพื่อนๆครับผมยังสไลด์ออกมาได้นะครับผมตอนนี้ไลอันขึ้นหมื่นกระบี่อีกฝั่งหนึ่งเปิดฟาดลงไปตรงกลางวงแล้วก็พยายามตีหมื่นกระบี่จากด้านนอกอยู่ข้างบนแล้วก็ฟาดลงไปอีกทีหนึ่งครับผมล้มเป็นระเนระนาดตายไปหนึ่งครับผมเก็บอยู่ไลอันยังเก็บอยู่ด้านขวาแต่ว่าโดนเก็บไปครับผมแล้วตอนนี้เสพสุกโดนหนึ่งต่อห้าครับผมบอกหนึ่งต่อห้าก็ไหวแต่ว่าไม่ไหวแล้วครับผมลงไปกองกับพื้นแล้วครับผมตอนนี้คะแนนอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย ครับผมทีมที่ได้ สี่พันเจ็ดร้อย เนี่ยเป็นทางฝ่ายนักรักนะครับผมตอนนี้ครับผมเดอะกันยังตีครับผมเจ็บเจ็บน็อตเทนครับผมเมื่อกี้โดดเอาหอกฟาดหัวไปแต่ก็ไม่ได้อะไรครับผมตอนนี้ยังไล่ลุมมันต้องอยู่กับซามูไรไลเดอร์ครับผมแล้วก็ขีดเขียนมืออักษรตอนนี้โดนเดอะกันไล่ทุบไปแต่ว่าในการพยายามจะไล่ทุบแล้วก็พยายามป้องกันเพื่อนเข้าไปตรงนี้ครับผมเดอะกันโดดใส่ครับผมโดดใส่ซามูไรเดอร์ครับผมแต่ว่าหายไปไหนแล้วครับไม่เจอแล้วครับผมขีดเขียนอักษรยังอยู่ข้างๆนะครับผมยังมีเวลาอยู่หนึ่งนาทีสามสิบวิครับเฟอร์รับเปิดโอ้โหเปิดปลาเหรียญฟาดหน้าไปแตกไปครับผมของทางฝั่งอบเกลือโรยเนื้อ โรยโนยโรยโนยโรยโนยหรือโรยเนื้อวะ <laughs> โอเคนะครับผมไอเกียร์โดดมาด้านข้างแล้วก็ยังพยายามที่จะ skill ฟรี skill ฟรีสปอร์ตเหมือนเดิมครับจังหวะและ position ดีมากเปิด counter attack ให้เพื่อนชื่อญี่ปุ่นฮิวให้ครับผมอย่างดี นะครับไอเกียร์โดดเข้ามาด้านขวาเหมือนจะหลงฝูงขอวิ่งกลับไปหาเพื่อนหน่อยละกันมีล็อตเทนแล้วซอรี่อยู่ซึ่งไม่มีใครอยากเจอเท่าไหร่ครับผมตรงนี้แล้วก็นักฉีดปูนปูนฉึกฉักปูนปูนโดดเข้ามาครับผมเหมือนมีใครโดดเข้ามากลางวงหรือเปล่าซามูไรเดี๋ยวโดดเข้ามากลางวงแต่ว่าไอเกียร์ยังยืน position ดีมากครับผมยังไม่โดนตีอะไรเลยแล้วก็โดดหลบไปทางซ้ายครับผมขวดน้ำแข็งแช่ไปแต่ว่าเพื่อนๆยังโดดตีกันอยู่ตรงกลางครับผมเหมือนตอนนี้เหมือนสลันโดดเข้าไปตรงกลางครับเพื่อให้เพื่อนๆเล่นง่ายครับไอเกียร์ยิงฟรีสปอร์ตอยู่ด้านบนเปิดหมื่นกระบี่ขึ้นมาแล้วก็ฟาดเข้าไปครับผมเหมือนจะส่ง ulti หมื่นกระบี่ได้อีกครั้งหรือเปล่าเอ่ยกำลังตีตีครบแปดทีเรียงฟาดลงไปอีกทีหนึ่งครับผมแต่ก็ไม่โดนใครครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามตายหมดแล้วครับตีสองทีตายเลยแบบอบเกลือโรยเนยครับผมอบเกลือโดนไปครับผมและทางซามูไรเด๋อยังโดนมารุมมาตุ้มอยู่ด้านในกับเฟอร์รัมครับผมตอนนี้ไอเกียร์ก็ยังกด counter attack เพื่อที่จะเคาน์เตอร์กระบี่ครับผมแล้วก็กระโดดข้ามเข้ามาแล้วเจอแล้วแต่เหมือนเพื่อนกันเลยครับผมยืนกันเหมือนคุยกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ฮะไอเกียร์ยังเดินหาจังหวะไม่ได้ครับผมเหมือนโดนเล็งเป็นพิเศษตอนนี้ นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีบอสสาม สอง หนึ่งครับผมเกมจบพอดีครับผม เกมนี้เขาตีกันไม่ค่อยตายนะครับ เอาละครับทุกคนเอาละครับตอนนี้ครับผมทีมนักรักครับผม นำไปก่อนนะครับผมหนึ่งต่อศูนย์ครับเอาละครับผมตอนนี้ต้องมาดูกันว่า ทีมฝันร้ายโรงทานเนี่ย จะแก้เกมยังไงในเกมที่สองนะผมในเกมต่อไปครับทุกคน